สวัสดีครับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับวันนี้ครับจะมารีวิวนะครับวิธีการดูเบื้องต้นนะครับเป็นล็อกเก็ตนะฮะคือเพื่อนๆสอบถามเยอะนะว่ามีพระปิดตาแล้วมีเหรียญแล้วอยากให้ผมเนี่ยรีวิววิธีการดูเบื้องต้นล็อกเก็ตบ้างนะครับวันนี้ก็เลยนำมาให้ชมกันนะครับก็มีทั้งรุ่นแรกแบบที่1แล้วก็รุ่นแรกแบบที่2นะครับซึ่งล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจำนวนการสร้างน้อยมากๆนะครับส่วนมากนะครับลูกศิษย์สายตรงนะครับก็จะชอบห้อยล็อกเก็ตนะครับซึ่งจะมีคำหนึ่งนะครับที่ลูกศิษย์ชอบพูดกันนะครับว่ามีล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับเหมือนมีหลวงปู่นะครับติดตัวไปด้วยตลอดเวลานะครับ ด้านหน้านะครับเป็นรูปหลวงปู่นะครับเห็นไหมฮะส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันเขาเรียกว่ายันนะ แล้วก็มีโค้ดต่อเต่านะครับล้อมรอบด้วยดอกจันนะฮะซึ่ง ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยครับหายากมากๆนะครับจำนวนการสร้างล็อกเก็ตนะครับรวมกันทั้งหมดนะครับประมาณ 1,000 กว่าองค์นะครับรุ่นละประมาณหลักร้อยองค์นะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับซึ่งล็อกเก็ตนะครับก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดรุ่นแรกแบบที่1รุ่นแรกแบบที่2รุ่นลายเซ็นนะครับ แต่ละรุ่นนะครับก็จะมีขนาดไม่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นไข่ใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมไข่เล็กรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรามานั่งไล่ดูถือว่าน้อยมากๆนะครับเป็นพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรุ่นนะครับได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับซึ่งในตลาดตอนนี้นะครับไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะครับทำให้บางคนเนี่ยเข้าใจว่าล็อกเก็ตเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยเล่นหากันอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดูเบื้องต้นกันนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ
โอเคนะเรามาดูรุ่นแรกแบบที่1นะครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับถ้าเป็นรุ่นแรกแบบที่1นะครับก็จะมีหนังสือโค้งตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีลายเซ็นหลวงปู่ตรงนี้ ครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันนะนะครับ ที่เขาเรียกผลส้มนะครับผมเรียกผลส้มแล้วก็เป็นโค้ดต่อเต่าล้อมรอบด้วยดอกจันนะฮะอันนี้เรียกว่ารุ่นแรกแบบที่1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้เป็นรุ่นแรก แบบที่2นะครับ ต่างกันยังไงครับก็คือจะไม่มีหนังสือโค้งด้านบนนะฮะ แบบที่2เนี่ยก็จะมีทั้งฉากฟ้าฉากขาวนะครับ ตัวหนังสือด้านล่างเนี่ยเป็นหนังสือตรงนะฮะเขาเรียกว่ารุ่นแรกแบบที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะขนาดจะพอๆกันนะครับแต่รูปแบบจะต่างกันนะฮะ เห็นไหมครับ เรามาดูนะครับส่วนด้านหลังนะครับเหมือนกันนะฮะเหมือนกันยังไงก็คือมีโค้ดยันนะนะครับที่เป็นเหมือนผลส้มนะฮะแล้วก็มีโค้ดต่อเต่าล้อมรอบด้วยดอกจันนะครับ ตรงนี้จะเหมือนกับรุ่นแรกแบบที่1นะครับสังเกตไหมครับเหมือนกันเลยเนาะ โอเค คือรุ่นนี้ทุกรุ่นนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับก็จะเป็นมีทั้ง เขาเรียกเป็นทั้งไข่แล้วก็สี่เหลี่ยมนะฮะเขาจะสร้างมาคู่กันนะครับไข่สี่เหลี่ยม แล้วก็ไข่เล็กหัวใจอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีหลากหลาย นะครับไม่แตกต่างกันไปอันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการดูนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับคือแบบนี้นะฮะ
เป็นแบบที่2นะครับก็เป็นทั้งฉากขาวและฉากฟ้านะครับคือรุ่นแรกแบบที่2นะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยฮะฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นโค้ดยันตรีนะครับและโค้ดต่อเต่านะฮะส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นโค้ดยันนะและโค้ดต่อเต่านะครับ คือฝั่งซ้ายเนี่ย body เนี่ยจะเป็นรุ่นแรกแบบที่2นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นโค้ดยันตรีนะฮะก็จะเป็นโค้ดที่อยู่ในล็อกเก็ตรุ่นลายเซ็นนะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
อยู่ที่ความชอบนะครับเพราะว่าล็อกเก็ตจริงๆหายากมากๆนะครับสร้างน้อยหายากครับส่วนองค์นี้เป็น อุดเทียนชัยนะครับก็ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับเป็นเทียนชัยผสมเส้นเกศาหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับที่ทำขึ้นมานะครับอันนี้ก็ไม่มีในสารระบบนะครับ คือ body แท้นะครับแต่ด้านหลังนะครับเป็นเทียนชัยฮะ ตัวล็อกเก็ตเนี่ยจะเหมือนมีเป็นเม็ด
ฟองอากาศนะครับ
ขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นเห็นหน้าหลวงปู่ไหมครับเป็นเม็ด
ฟองอากาศนะ
ถ้าตีกล้องเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยนะฮะ เป็นเม็ดเล็กๆๆนะครับขึ้นทั่วหน้าหลวงปู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นแรกแบบที่2กันนะครับ เห็นไหมครับ
เป็นเหมือนเม็ดฟองอากาศเม็ดเล็กๆๆนะครับอยู่ตาม ทั่วล็อกเก็ตเลยนะครับ
และอีกจุดหนึ่งที่ผมดูนะครับก็คือเรื่องของมวลสารนะครับคือเนื้อผงนะครับเพราะจริงๆเนี่ยผงด้านหลังเนี่ย เขาใช้ ผงพระปิดตา มากดพิมพ์นะครับซึ่งถ้าเราดูเราเห็นมวลสารเยอะๆเราจะจำได้นะว่าพระหลวงปู่โต๊ะนะครับมวลสารที่มากดพระปิดตาเนี่ยก็คืออันเดียวกันนะครับ สังเกตไหมครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็จะมีเม็ดมวลสารดำๆนะครับวิ่งอยู่ทั่วองค์นะฮะ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ยันเนี่ยมันจะเอียง ไปทางฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมฮะยันนะนะครับ แล้วถ้าเรา ตีกล้องเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า น้ำหนักที่กดเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ บางองค์นะครับน้ำหนักก็จะทิ้งไปทางฝั่งหนึ่งนะครับเพราะตอนที่สร้างนะครับคือธรรมชาติเวลาสร้างขึ้นมามันจะไม่กดลงพร้อมกันกดลึกกลมแบบสวยนะครับมันอาจจะมีน้ำหนักฝั่งขวาอาจจะหนักฝั่งซ้ายอาจจะติดจางนะครับอย่างองค์นี้นะครับมันจะหนักขึ้นไปด้านบนเห็นไหมฮะเรื่องของการกด ส่วนองค์นี้นะครับถ้าเราดูดีๆแล้วนะครับการกดจะทิ้งน้ำหนักมาทางฝั่งขวาล่างนะครับเห็นไหมฮะ ฝั่งซ้ายก็จะจางๆหน่อยนะครับอันนี้ก็จะติดชัดนะฮะ ถ้าเป็นองค์นี้นะครับ ถ้าเราดูโดยรวมแล้วน้ำหนักก็จะเทมาทางฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็จะติดลางๆนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนธรรมชาติในการสร้างนะครับคือทุกอย่างนะครับมันไม่มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบ 100% นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับจะเห็นว่าโค้ดข้างในนะครับมันจะมีเหมือนตัวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฮะตรงที่ผมวงเนี่ย มันจะมีเหมือนเป็นรอยลางๆนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ นี่ฮะขีดตามมาเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับแต่ดูตามผมนะฮะ มันเป็นเหมือนมาจากบล็อกนะครับ
เป็นเหมือนเส้นเล็กๆนะครับที่อยู่ตรงข้างๆกับขอบของโค้ดนะครับเส้นนี้นะครับก็จะเป็นเส้นบางๆนะครับซึ่งบางองค์นะครับที่กดพิมพ์ชัดๆนะครับก็จะเห็นชัดนะครับ เส้นที่ผมทำสัญลักษณ์ไว้นะครับเห็นไหมฮะ คือมันจะขึ้นบางมากครับคือต้องใช้เซนส์ในการดูนิดนึงนะครับ เพราะมันจะเป็นเส้นที่ขึ้นอยู่ตรงข้างๆนะครับ ผมก็ดูมาหลายองค์ครับบางองค์ก็ขึ้นชัดนะครับ ส่วนบางองค์เนี่ยก็ขึ้นลางๆนะครับ แล้วก็โค้ดต่อเต่านะครับที่ล้อมรอบด้วยดอกจันนะฮะโค้ดตัวนี้นะครับจะเป็นโค้ดตัวเดียวครับกับที่ตอกพระชัยวัฒน์ปวเรศ3โค้ดพระสังฆจาย3โค้ด หรือเป็นตะกรุดนะครับเนื้อเงินนะฮะซึ่งโค้ดตัวนี้นะครับก็จะมีเสี้ยนนะครับที่วิ่งอยู่ในโค้ดอยู่นะฮะส่วนบางองค์นะครับที่กดมาไม่ชัดนะครับเราก็จะดูเนื้อหามวลสารเพิ่มเติมนะครับแต่องค์ที่กดชัดนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ง่ายเลยนะครับ ดูที่โค้ดต่อเต่านะครับเห็นไหมฮะมันจะมีเสี้ยนวิ่งอยู่ในโค้ดนะครับซึ่งเสี้ยนตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาตะกรุดเนื้อเงินนะครับที่เห็นชัดเจนนะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับ สังเกตไหมครับว่าในโค้ดต่อเต่าเนี่ยมันก็จะมีเสี้ยนเล็กๆวิ่งอยู่นะครับ เห็นไหมฮะรอบๆต่อเต่าเลยนะครับตรงนี้เราก็สามารถใช้เป็นจุดหรือใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาได้นะครับว่าล็อกเก็ตองค์นั้นจะเก๊หรือจะแท้นะครับ
โอเคนะครับก็จบไปแล้วครับกับวิธีการดูเบื้องต้นนะครับในรูปแบบของผมเองนะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับซึ่งวิธีการดูก็แต่ละคนก็จะแตกต่างกันนะครับส่วนตัวผมนะครับอย่างที่บอกไปก็จะชอบดูด้านหน้านะครับดูฟองอากาศว่าล็อกเก็ตแต่ละองค์เนี่ยมีฟองอากาศขึ้นหรือเปล่านะครับเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆนะครับดูเนื้อหาคือผงด้านหลังที่นำมาอุดล็อกเก็ตก็ต้องเป็นผงเดียวกับผงที่กดพิมพ์พระปิดตานะครับเนื้อหามวลสารต้องเป็นเนื้อหาเดียวกันโค้ด
โค้ดเนี่ยต้องมีความเป็นธรรมชาติ ในโค้ดก็จะมีเป็นเสี้ยนเล็กๆเล็กๆนะครับ เกิดจากบล็อกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถแยกแท้เกได้นะครับ ก็เอาไว้เป็นภูมิคุ้มกันนะครับ ชั้นแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผลิตผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ